สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านเนาะค่ะเนาะกลับมาพบพ้อกับจ่าป้ออีกคือเก่าค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้มาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับคุณยายไล่ฝันแม่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะคุณยายเพิ่นว่าฝันเห็นคนตายหกคนค่ะนอนตายเฮียงกันอยู่ข้างทางเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะบาดนี้ตุ๊กแกก็มาฮ้องบอกเลขคุณยายค่ะงวดผ่านมาวังหันฮ้องบอกเลขเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าคุณยายก็หายตุ๊กแกไปค่ะท่านผู้ชมเลขอิหยังสิมาออกตัวเก่าคุณยายเพิ่นว่า แต่ว่าพอหลังจากที่เลขออกแล้วออกเจ็ดเก้าอีหลีคุณยายเสียดายว่าซั่นค่ะท่านผู้ชม มารอบนี้ตุ๊กแกฮ้องบอกเลขอีกแล้วค่ะ เรื่องเล่าวความฝันแล้วก็ตุ๊กแกสิฮ้องบอกเลขคุณยายไล่ตัวใดกะ มารับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะเนาะให้คุณยายเว้าให้ฟังค่ะท่านผู้ชม ไปฟังไปชมนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ
หวัดดีจ้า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 
คุณยายไล่สวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาติดตามแนวทางความฝันกับคุณยายไล่อีกคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชม คุณยายนี่ก็เป็นอีกผู้หนึ่งล่ะค่ะท่านผู้ชมที่ฝันแม่นเนาะค่ะเนาะตัวเลขที่คุณยายเพิ่นปล่อยมานี่มักสิบ่พลาดค่ะท่านผู้ชมเข้าแทบสิทุกงวดคันเว้นก็เว้นประมาณสองงวดบ่เกินนั้นเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
มารอบนี้ได้ยินว่าคุณยายเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันของคุณยายไล่นี่สิเป็นจั่งใดจั่งใดกะเว้าให้ เอฟ ซี ทางบ้านฟังแหน่คุณแม่
โอ้ยแม่ก็ฟันอยู่แล้วลูกเอ้ย
ค่ะ
โอ้ยแม่ไป แม่บ่มีข้าวปลูกปีนี้ข้าวปลูกหน้าแม่มันสมปูสมปุ๋ยแม่ไปเอาข้าวปลูก แม่ไปยืมข้าวปลูกเขา
อืม ค่ะ
ให้แน่จักสองสอบ แม่ว่า
ค่ะ ค่ะ
แม่แม่ไปเอาข้าวปลูก เอาก็เอาตัวสีวานเดียนบ่แม่บ่วาน
ค่ะ
เออ แม่ก็เลยว่าบ่วานข่อยมาเว้าเจ้าไว้ซื่อ
ค่ะ
มันก็บ่มีอีหลีข้าวปลูกแม่มันเบิดแต่มันสม
โอ้คือมันแกมเว้าง่ายๆ
ก็เลยไปเว้า มันแก้มจักเขามาแยงจักเขาเจ้า
ค่ะ
แม่ก็เลยไปคุยเอาข้าวปลูกน้ำเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
บ้านนี้โอ้ยคนตายหกคน
นำเพิ่นบัดนี้
เขาให้อยู่
ค่ะ
สองสอบ เออหน้าแม่มันว่ามันเบิดสามสอบ
ค่ะ
เออมาก็บอกมาได้อยู่บัดมาจะเอาเขาปลูก ตายหกคนเลย
เห็นคนตาย
เห็นคนตายอยู่หนทาง
โอ
เมื่อคืนนี้ได้ลูก
้ โอ
ผ่านไปเนี่ยแม่ก็ตามความพันแม่คือกัน
้ คนตายนอนตายข้างทางเลยบ่หรือขวางทางคุณแม่
บอกมันมันเป็นสิทางนี้สิเนาะ
ค่ะ
เราก็ตายหกคนหกคนนะแม่นะเบิ่งว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นอนเรียงอยู่ข้างทางเลย
นอนเรียงกัน
คนตายหกคน นอนอยู่กลางทางหรือว่าข้างทางคุณแม่
ทางทางนี่ทางใหญ่แม่นบ่เขาก็นอนอยู่ซี่นี่
โอ้ ค่ะ
มันตายเฮี้ยงกันอยู่หกคนนี่
โอ
แล้วสิไปยังไงล่ะท่าน้ ผู้ชมเอ้ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
แม่ก็พันตามตามตามระดับเลยลูก
ฝันว่าไปขอข้าวปลูกนำเขาเจ้า
ไปยืมเขาปูมาเฮ็ดนะ
ไปยืมข้าวปลูก คนที่คุณแม่ไปยืมข้าวปลูกนั่นจักเพิ่นบ่
โอ้กระจักเลยเนาะหมู่พวกเราจะหันไปยืมเขา
โอ้
เขาก็ให้แม่น่ะสองสอบแม่เอาสองสอบ
ค่ะๆ ค่ะ แต่ว่า
เอามาที่ละเว้ยเพิ่นว่าอันมือใดสิวันจะมาเอา
ค่ะ อืม
ม่วนมันตอบโต้แทนคุณแม่เอาสอบหนึ่งกับแม่แท่นสองสอบกับแท่นสองสอบลูก
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเขาแม่ก็มีมันสมหลาย
ค่ะ อื
อืมกลับมาแต่บนนี้เขาตายหกคน
ม โอ
ตาย้ข้างทางอุ้ยจักลูกไผหลานไผแล้วไม่กระบุเนาะ
เป็น เป็นเด็กน้อยหรือผู้ใหญ่คุณแม่
โอ้ยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มันไม่เล็กน้อยหรอก
ผู้หญิงหรือผู้ชายบาดนี้
ยิ่งสมใช่ใช่สมยิ่งเพราะว่ามันมันตายกันหกศพ
บาดนี้คุณแม่พอสิทราบบ่ว่าผู้หญิงจักคนผู้ชายจักคน หรือจำบ่ได้
แต่ผู้หญิงสองคน
โอ้ผู้
ม่วนเรือผู้ชายหกคนนับนับไปตัวได้เพราะว่าเรานุ่งศีลแม่นบ่
ค่ะ
เออแม่ก็โอ้
ผู้หญิงสองคนผู้ชายสี่คน
มันเป็นหกคนได้ลูก
เป็นหกคน อ้าว บาดนี้พูดถึงตัวเลขเนาะ ฝันแบบนี้คือคุณแม่นี่ฝันเป็นปริศนาฝันสิให้โชคแล้วล่ะเนาะ
จ้ะ
บาดนี้คุณแม่นี่สิตีเป็นตัวเลขตัวใดบาดนี้
ตีเป็นเลขบ่
ค่ะ ตีให้ เอฟ ซี เราแหน่คุณแม่
ศูนย์หกสี่แล้วแม่ตี
ศูนย์หกสี่
จ้ะ
โอ้ สามตัวเค็งๆเลยเนาะคุณแม่เนาะ
ศูนย์หกสี่เลยผู้หญิงสองนี่
ค่ะ
หกก็บอกว่าหกอะไรมันตายหกคนเนี้ยนอนเฮี้ยงกันนี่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 แม่ตีศูนย์หกสี่
ค่ะ โอ้ ศูนย์หกสี่
ก็เท่านั้นตัวแม่ตีเท่านั้น
ตัวเดียวตัวเดียวเค็งๆ
เรียงเรียงแล้ว
ค่ะอื
แม่ตีได้บ่ได้แล้วบ่ฮู้แล้วแม่ก็คือกัน
ม ก็เว้าตามความฝันเนาะคุณแม่เนาะ
ตามความผันแม่เมื่อคืนนี้ม่วนเขาเอาไปแล้วก็ตามระดับระดับไปได้ลูกอืม
ค่ะ ค่ะเพราะว่าแต่ละมื้อแต่ละวันเราฝันบ่คือกันเนาะคุณแม่เนาะค่ะ
โอ้บ่คือกันดอกลูกเอ้ยชีวิตที่ว่า
บาดนี้ ศูนย์หกสี่ นี่คันตัดเล่นนี่ก็เอาเป็น หกสี่สี่หก ศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์
ก็เท่านั้นตัว
เนาะ
ก็เท่านั้นตัวบ่มีเด็กหน่อยยาวหนึ่งไหน
ก็แล้ว โอ้ เพราะว่าบ่มีเด็กน้อย
บ่มีเด็กหน่อยมีแต่คนใหญ่
ค่ะ ค่ะ มีแต่ผู้ใหญ่เนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
ฝันแบบนี้ฝันมื้อคืนสดๆร้อนๆเลยเนาะ
สดๆร้อนๆเลย
บาดนี้ตัวเลขนี่คุณแม่มักบ่ ศูนย์หกสี่ นี่มักคักบ่
โอ้ก็มักแล้วเนาะแม่บอกให้ลูกแม่ซื้อลอตเตอรี่ได้มักมันมานี่มาทันเมื่อได้นี่
โอ้ค่ะค่ะ
มักว่าอยู่อุดรธานีนี่
ค่ะ จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของคุณยายไลหรือว่าคุณแม่ไลเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
จ้าจ้า
เพราะว่าคุณแม่นี่เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งล่ะค่ะท่านผู้ชม บอกเลขนี่เข้าแทบสิทุกงวดค่ะ คันเว้นอยู่ก็ประมาณวีกหนึ่งหรือว่าสองเนาะคุณแม่เนาะ
โอ้ย กับแกแม่ห้องอีกเมื่อคืนนี่กูจะหัวเด้อหนู
โอ
โอ้ยถ้าจะเอาโซ่เอาลาวให้แม่ห้องอีเด้อห้องสามเทื่อแล้วแกแล้วเธอไปว่าเดี๋ยวหกแปดหกแปดอย่าไปบอกแต่หกเจ็ดหกเจ็ดหกแล้วเอาเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเด้อ
้ ค่ะ ค่ะ
แม่อธิษฐานเออบันก็จะว่าเจ็ด
ค่ะ
เจ็ดแปดเลยเว้ย
โอ้
กับแก่มันห้องสามเทื่อได
เจ็ดแปด
เป็นห้องเอาลงลงกับแก่อีแน่ห้องไหนมันขึ้นอธิษฐานถ้าสิมีโชคมีลาภอี
โอ้ ค่ะ คุณแม่ว่าอธิษฐานว่าอย่าสิร้องแต่ เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าหลาย
เอ้ยมื้อนั้นมื้อมื้อให้มอนดาเพิ่น
ค่ะ
เอ้ยเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็โอ้ยแล้วจะออกแต่ตัวเดียวแท้
ค่ะ ค่ะ
ออกมาก็ออกของเพิ่นอีหลีอุ้
โอ้ยค่ะ
ย ตัวนี้มันบอกหกหกแปดแปดหกหกแปดแปดหก
ค่ะ หกแปดแปดหก แล้วก็ เจ็ดแปด บ่คุณแม่
มันก็เอาเอาสั่นตัว
อื
เดี๋ยวมันออกมัน
ม เว้าง่ายง่ายคือว่าร้องสองเทื่อบ่คุณแม่
ห้องสองเถื่อ
ร้อง เจ็ดแปด กับ หกแปด โอ้ค่ะ
ห้องใต้แต่ตัวเก่าหลายเลขยังจะมาออกเฮาเฮาว่ากับแก่เลย
ค่ะ
ออกเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้ามือเลขออกมีไผมาเด้โอ้ออกมาเต็มเปียรู้
ค่ะ ค่ะ โอ๊ยเสียดายว่าซั้น
ยไม่ใหญ่ไล่เพิ่นว่าเออมันเป็นหยังล่ะห้วยเลขตัวเก่าไผสิอยากซื้อแม่ว่า
ค่ะโอ๊ยค่ะ
เพิ่นก็ได้อีหลีเด้อเพิ่นก็ได้อีหลีเด้ออืม
ค่ะโอ้ อ้าว ค่ะ จั่งใดก็ให้โชคให้หมานอีกเนาะคุณแม่เนาะ
โอ้ ย เออช่วงนี้เพิ่นออกเพิ่นห้องอยู่เมื่อคืนห้องเมื่อคืนได้ลูก
ค่ะ ค่ะ ร้อง หกแปด กับ เจ็ดแปด เนาะ
เออเพิ่นห้องสิล่ะ
ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมจั่งใดก็ให้หมานกะ
แม่ก็ด่าเด้มันเว้าแต่ตัวเก่าตัวเก่า
ค่ะเว้าแต่ตัวเก่าหลาย ออกตัวเก่าอีหลีเนาะคุณแม่เนาะค่ะ
โอ้ ย เออเมื่อคืน
จั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับคุณแม่อีกค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็
จ้า จ้าจ้าจ้า
ขอขอบคุณคุณแม่หลายๆเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลข
บอกว่าให้ได้หัวหมูใหญ่หัวหมูใหญ่แม่นบอกบ่ทันได้แล้วอันไหนก็แม่บ้าบนไว้ก็บ่ทันให้แล้วบ่ทันได้
ค่ะ ค่ะอ้าวค่ะ
แม่ก็บ่ได้ว่าหั่นแม่ก็บ่ได้เด้แต่ว่าออกบอกอยู่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าก็จบแม่ก็ได้กับแก่แม่นบอก
ค่ะ
ออกยังตัวเดียวตัวเดียวแต่ว่าออกมาโอ้ยพ่อใหญ่เค้นแล้วจังอันนี้เด้อแปดเก้าเก้าแปดถือของเราอีหลีเด้อ
ค่ะอ้าว
ไผก็บ่มามื้อนั้นไผก็บ่มาเนาะแม่ใหญ่อัตภานมื้อนั้นเราบอกว่าอันมีโศกมีมันมาพาแม่แม่ก็พาพานี่แล้วเนาะก็เนาะก็หอมเพิ่นเฮ็ดเวทีนะเก่าเนี่ยเพิ่นบอกแปดเจ็ดแปดเก้าเก้าเจ็ดเด้อ
ค่ะ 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 ค่ะ
แม่อัตภานด่าเฮาบ่เป็นตัว
อ้าว ค่ะ จั่งใดงวดนี้ก็ให้หมานกับคุณยายไลอีกเนาะร้องแต่ตัวเก่าออกตัวเก่าอีหลี
โอ้ยจะหัวเว้ย
โอ๊ย ค่ะ
ด่ากับแก่ได้แม่
บะ ค่ะ บาดนี้มารอบนี้ร้อง หกแปด เจ็ดแปด อ้าว จั่งใดก็
เออมันห้องอยู่แม่ฟังครับ
ให้โชคให้หมานกับคุณยายไลอีกคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
จ้าจ้า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางความฝันให้ เอฟ ซี ทางบ้านของเราเนาะคุณแม่เนาะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ร่ำรวยลูกเด้อสาธุ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งสรุปตัวเลขของคุณยายไล่เนาะค่ะเนาะ ศูนย์หกสี่ ค่ะ เป็นตัวเลขที่ตีจากความฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นคนตายค่ะ หกคนนอนตายเฮี้ยงกันอยู่ข้างทางค่ะ ตีเป็นตัวเลข ศูนย์หกสี่ เนาะค่ะเนาะ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านซื้อตัดหน้าตัดหลังหมุนเอาเนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางความฝันของคุณยายไล่ค่ะ มารอบนี้คุณยายว่าตุ๊กแกฮ้องบอกเลขอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ซึ่งงวดผ่านมาฮ้องบอกเลขเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าแต่คุณยายเพิ่นบ่ซื้อว่าซั่น เลขตัวใดสิมาออกแต่เลขตัวเก่าคุณยายเพิ่นว่า บัดเลขออกมาแล้วคุณยายฮ้องเลยค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเลขออกเจ็ดเก้าคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มางวดนี้ฮ้องบอกเลขอีกค่ะตุ๊กแก ฮ้องบอกหกแปดเจ็ดแปดเนาะค่ะเนาะจังใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของคุณยายไล่ค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าปอก็ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าปอก็ขอฝากช่องค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามช่องจ่าปอค่ะ เพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะ ถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าปอก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้กาลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ